สวัสดีครับ มิตรสหายชาวเฟซทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นบ้านเมืองเรื่องต้องคิด 8 ตอนเข้านี้แล้วนะครับ 2 ตอนเป็นเรื่องของโลก 4 ตอนที่ นี้จะเป็นเรื่องของประเทศเรา ตอนที่ 4 ของไทยรบโควิด ขอเท้าความนิดนะครับ ภาพนี้คืออยากจะชี้ให้ว่า 20 ปีแล้ว ที่เราจมอยู่กับการแตกแยกขั้ว นะครับ ไม่ว่าเป็น เสื้อเหลืองเสื้อแดง ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่เคยพบเคยเห็นนะ เพราะมันคูณตัวด้วยกับการสื่อสารที่ใคร ดูแลไม่ได้เลย แต่ละคนพูดได้หมดนะ แล้วกลายเป็นแมสได้ตลอดเวลา จน ล่วงเข้า 18 ปี 19 ปีที่ผ่านมาถึงเนี่ย ก็ผุดขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง คราวนี้ก็เป็นเรื่องของ คนรุ่นใหม่ นะครับ คู่ ที่จับกันก็คือ <laughs> ที่เขาเรียกกันว่า สลิมกับสามกลีบ <coughs> ก็ไม่พ้นเหมือนเดิม ก็มีสื่อมาตีฟองนองละลอกกันเต็มที่ ซึ่งคราวที่แล้วผมก็ชี้ให้เห็นว่า นอกจาก จะมีคน เลวพูดสั้นๆก่อนนะครับ มาใช้ ต้นทุนที่ติดสังคมเป็นวิบากกรรมอยู่ มันเป็นวิบากของเราแต่เป็นต้นทุนของเขา นะครับ ที่เห็นอยู่ 4 5 6 ข้อนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้การแตกแยกขัดแย้งของสังคม มันก็ประสานกับศึกโค่นล้มทางการเมืองอีกตามเคย ในรอบนี้นะครับ แล้วกำลังดิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จังหวะนี้เองไม่ทราบว่าบุญหรือกรรม มันก็แทงสวนมาด้วยการระบาดของโรคติดต่อร้ายแรง โควิด -19 ไอ้สอง ดำดิ่ง กับแดงพุ่งขึ้นสูงนี่มันคูณตัวกัน วันนี้เราจะมาคุยถึงภาวะตรงนี้กัน นะครับ แยกแยะกันดู การเมืองกับโควิด วิกฤตที่คูณตัว ถอยมามองดูที่มันแวดล้อม ในระดับโลกก่อนที่จะพูดถึงประเทศเรานะครับ นี่ครับหลายข้อ สักจะ20วงนะต้องคุยกันวันนี้ <coughs> สีออกสีฟ้าๆนั่นก็คือ เรื่องของ ระดับโลก มันเป็นโรคระบาดใหม่ นะฮะไม่ใช่โรคเก่าๆอหิวงอหิวาไข้ทรพิษโรคระบาดใหม่ จังหวะนี้เองเนี่ยมันต้องทั้งหนีตายฉุกเฉิน นะครับแล้วก็ต้องหาทางสู้ แล้วมีหนำซ้ำ ไอ้เวรนี่มันแปลงร่างกลายพันธุ์อีก ตั้ง 4-5 ตัวแล้วนะฮะ เพราะนั้นไอ้ การจะตามทันการจะเอาตัวรอดเนี่ยด้วยวิทยาการด้วยนวัตกรรมเนี่ย มันก็ไล่ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีนนะครับ นี่ ไล่กันมาไม่รู้กี่อย่างแล้วก็จะไปข้างหน้าอีก เพราะตรงนี้เนี่ย ถ้าตระหนักตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมา คาดคั้นเอาถูกเอาผิดจับให้มั่นคั้นให้ตายนะเพราะมันหนีตายมันฉุกเฉินแล้วเปลี่ยนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเข้าพบอันเนี้ย มันเป็นการจัดการความเสี่ยงทั้งนั้น ต้องใช้สติดักหน้าดักหลังคิดเผื่อนะครับตามให้ทัน ที่สำคัญคือมันเล่นกับสังคมมันก็ต้องสื่อสารต้อง ทำให้สังคมใหญ่ ให้ไม่เตลิดนะให้รับมือกันให้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ สื่อทั้งโลกมันถึงกันนะครับหน้าจอเนี่ย เพราะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจัดการกับโควิดยังไงเขาพบโควิดยังไงเขากระจายวัคซีนยังไง นะครับเขารักษายังไง ทั้งหมดเนี่ยมันรู้เห็นกันอยู่ แต่ละ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยอย่าลืมว่าเขามีพื้นเพต่างกัน นะสังคมการเมืองประชาชนวัฒนธรรม เพราะใน การที่เจียวจ้าวกันทั้งโลกป่วนกันทั้งโลกแล้วรู้กันหมดด้วยเนี่ย เพราะในประเทศเองเนี่ย ถ้าการกรองไม่ดีนะครับมันก็จะถูกเอามาย้อนแย้งเอามา คุยขัดกันไปมาได้อุตลุดหมด ทั้งที่จริงมันก็เป็นถ้าตั้งหลักมีสตินะมันก็ถอดบทเรียนเขาได้ แล้วอย่าลืมว่า โดยการซ่อนคมกันอยู่เนี่ย ในระดับโลกเองตอนนี้มันก็มีสองขั้วที่มันปล้ำกันอยู่ คือจีนกับสหรัฐดูเรื่องวัคซีนนี่ก็ชัดเจนนะครับ มันแบ่งเป็นสองค่ายซะแล้ว นะ ครับอันนี้คือ ที่มันแวดล้อมประเทศไทยเราอยู่ตอนนี้มาดู ในบ้านเราเองมั่ง เคยพูดไปตอนก่อนๆแล้วนะครับว่าทางการเราเนี่ยไร้น้ำยา ด้วยลักษณะสมบัติของเขาเนี่ย การรวมศูนย์การซ้ำรูปนะการเห็น ราษฎรเป็นลูกการไม่ฟังเสียงสารพัดเนี่ย ทางการไร้น้ำยาอยู่แล้วโดยวิสัยของตัวนะครับแล้วก็ที่สั่งสมมาความเชื่อมั่นศรัทธาก็ต่ำเต็มที เนี่ยครับ ฉายให้ดูหลายรอบแล้วว่า ถ้า การเมืองกับทางการทั้งหลายเนี่ยพอเจอของจริงเข้า ที่หนักๆแล้วต้องการการระดมกำลังการรับส่งให้ดีการสื่อสารการพูดกันรู้เรื่องการจัดการดีๆอย่างเรื่องน้ำท่วมเนี่ยรับมือไม่ได้ ที่ปี54เหมือนกัน กับ โควิดคราวนี้ นะครับ ผมเห็นว่าเหมือนกันเลยแล้วโดยพื้นฐานก็เห็นว่า รับมือยากอยู่แล้ว ติดขัดอยู่แล้ว แต่ตรงนี้อย่างที่ว่ากันมา เนาะ รับมือยากอยู่แล้วนี่ดันกำลังทะเลาะกันนะ การเมืองพาสังคมแตกแยกขั้ว แล้วการเมืองเองเนี่ย ก็ กำลังหน้ามืดเต็มทีหวังโค่นล้มกัน นะเอาจะเอาให้ได้ อย่างที่เห็นไปตะกี้นะครับ เพราะตอนนี้พูดกันตรงๆก็คือว่า ไทยรบโควิดไอ้การรบโควิดนี่มันก็เลย เป็นเรื่องเดียวกันการรบทางการเมืองไปแล้วด้วย สวยมากๆนะ มีวิกฤตแล้วก็สร้างวิกฤต มีลบแล้วแทนที่จะสร้างบวกก็สร้างลบเข้าไปอีก รบโควิดกลายเป็นรบการเมือง อันนี้ฉายไปหลายรอบแล้ว โควิด รุ่นแรก มันงงนะว่า ตั้งแต่ตะเวนชกมาเห็นแต่ประเทศเนี่ยไฟ มันเชียร์เรา เนี่ยครับ รบโควิดกลายเป็นศึกกลายเป็นโอกาสทางการเมือง ที่จะมาล้างกัน แล้วแน่นอน ทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เป็นค่ายๆอะไรชัดเจนแต่มันจอกแจกทุกคนเป็นส่วนแล้วก็ สื่อสองฝ่ายเอามากระพือกันเต็มที่ นะฮะเนี่ยถ้าเดี๋ยวมองทางซ้ายเนี่ย เหตุการณ์ประเทศนู้นก็ถูกยกมาเทียบ นะครับวัคซีนอันนู้นก็ยกมาเทียบข้ามไปข้ามมา ยุ่งกันไปหมด เนี่ยฮะลากเอาข้อมูลโลกข้างนอกมาใช้งาน เพราะนั้น เอาแค่วันๆแล้วฟังนี่ก็หัวทิ่มดินแล้วนะมันอะไรกันมั่งก็ไม่ทราบ พูดง่ายก็คือการตั้งหลัก ใช้เหตุผล ทำไม่ได้ไม่มีใครฟัง หามึงคนละพวกกูจะทำไปตามทำตามมึงได้ยังไงเอาตาย เหตุผลสิ่งที่ควรทำมันเกิดไม่ได้ นะครับ อาภัพซะไม่มี แล้ววิชาการวิชาชีพก็ไม่มีเอกภาพอันนี้คงหมายถึงเรื่องสาธารณสุขกับหมอที่จริงก็ ทุกสาขาครับวิศวะสถาปัตย์มันก็ ไม่มีเอกภาพกันอยู่แล้วแต่นี่ที่รับเต็มที่ก็คือทางด้านหมอ ก็มีหมอหลายอย่างนะครับ <laughs> หมอกระทรวง นะ หมอมหาลัยอาจารย์หมอทั้งหลาย หมอโรงพยาบาล ใน พื้นที่สนาม แล้วก็มีหมอชนบทอีก แล้วก็มีหมอโรงพยาบาลส่วนตัวหมอส่วนตัวเป็นคนๆอีก แล้ว ก็ไม่ได้มี คุณภาพคุณสมบัติแน่นแฟ้นมาแต่ต้น นะฮะมันก็เลยแซดก็เลยพูดกันจน สังคม ไม่สามารถมีภูมิปัญญามีสติติดตัวได้ แล้วเป็นอย่างนี้สถานการณ์โควิดมันก็หนักหนาขึ้นทุกที ขึ้น 20,000 แล้ว นะแล้วก็ ลากกราฟกันยุ่งไปหมด เพราะฉะนั้น ประชาชนที่ อยากจะเสพอยากจะรับบริการจากรัฐบาล นะก็ตาขวางขึ้น ทำไมไม่ทำอะไรทั้งที่ตัวเองก็คนละพวกแยกพวกกันอยู่ ตาขวางขึ้นทุกวัน เพราะคนนี้คือเป้านะฮะ ท่านนายก รู้ตัวนะครับ เนี่ยครับ13 สิงหา 23,000 ตาย184ข่าว แวดล้อมหนักขึ้นทุกที คนนี้คือเป้าเดียวเลยนะครับ ทั้งที่มันในความเห็นผมมันเป็นเรื่องทุกคนมีส่วนทั้งนั้น ทั้งการเมืองทั้งประชาชนทั้งสิ้น คนนี้ต้องทำให้เสร็จคนนี้ใช้ไม่ได้ ดูหน้าตา คนนี้เขา นะ ก็ไม่ออกมาเลยนี่ก็ส่งภาพออกมาปิดทองหลังพระนั่งเซ็นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คือ คงรู้กันนะครับบ้านเรานี่ถ้าคุกรุ่นขึ้นมาตาขวางขึ้นมา แล้วเพ่งมองไปที่ฝ่ายที่เป็นทางการแล้วมีอำนาจนี่ไอ้ตรงนี้อย่าปากเสียนะ ปากเสียไม่ได้ ออกถนนทันที เพราะตรงนี้นี่ท่านนายก เป็นมวยฮะหลบนิ่งเงียบตลอด ปิดปากไม่ได้พูดไม่ได้ เพราะไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้การเคลื่อนไหวที่ต้องการการนำความชัดเจนนี่ ท่านก็ออกมาไม่ได้ เพราะออกมาแล้วก็คงพลาดไม่รู้เท่าไหร่ เพราะกลไกรัฐที่จะทำได้ตามที่ออกมาพูดมันก็ไม่ได้ และพูดกันตรงๆท่านก็ปากไม่ดีนะครับชวนคนคอมเมนต์มาแต่เดิมแล้ว เพราะตรงนี้มันก็เลยสงัดไปอีกฝ่ายหนึ่ง นะ นายกหลบเงียบไม่ออกมาเล่นบทนำ เพราะใน เห็นง่ายๆการชุมนุมนี่ก็คือการช่วยกันแพร่โควิด การชุมนุมก็ช่วยโควิดมากขึ้นอีกที ทุกอย่างมันย้อนแย้งมันขัดกันไปหมด ใน แง่สังคมแล้วกำลังเกิด การพลุ่งพล่านเกิดวิกฤตเนี่ย มันมีสองอย่างเขาเรียกว่า positive feedback กับ negative feedback เพราะไอ้การกระทบที่ทำให้เรื่องมันหนักขึ้นทุกทีเนี่ย นะ ขึ้นไปเรื่อยๆมันกำลังทำงานเต็มที่ ในวันนี้นี่ทุกประเด็นนี้พร้อมที่จะกระทบกันหมดใช้สื่อใช้อะไร ทุกระดับเกิดเรื่องได้ตลอด เนี่ยครับ ก็ ถอนหายใจนะเดินเรื่องมาถึงตรงนี้ ตอนที่8มองย้อนไป7ตอนก่อนนั้น ความคิดความเห็นที่เรียบเรียงมาตลอด มาถึงตรงนี้ ก็เป็นผลตรงนี้ว่าเห็นอย่างนี้แต่ถ้าถามย้อนว่า เราจะเอายังไง มันก็เกินวิสัยที่จะพูดนะครับ คงไม่มีใคร ชี้ได้มันไม่ใช่โจทย์เลข ที่สลับซับซ้อนแล้วต้องการคนโคตรฉลาดมาแก้ให้ไม่ใช่ มันเป็นสภาวะที่พาตัวกันมา มันไปไหน นะ และที่สำคัญก็คือเนี่ยแหละ ไอ้สังคมที่มัน เท่าเทียมกันในการ แสดงความคิดเห็นทุกระดับมาเทใส่กัน ในท่ามกลางความไม่แน่นอนความแยกฝักแยกฝ่าย มันขลมไปหมด มันไม่รู้ มันตอบไม่ได้นะครับมัน จะไปทางไหนยังไงกัน นี่ก็คงเป็นภาพที่ผมพยายามจะสื่อ เคยไปสุราษฎร์ธานีเห็นตรงนี้งบเขาหมดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงไปทางไหน แต่ก็ในตอนหน้านะครับ ก็จะ เอาเท่าที่ สั่งสมความคิดความเห็นมาเนี่ยก็จะเรียบเรียง มาดูกัน ที่ว่าทางรอด อยู่ที่ไหน ที่ในความคิดของผมเองนะครับมันจะใช่ไม่ใช่ก็พิจารณากัน ครับก็จบกันตรงนี้ ไทยรบโควิดตอนที่ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับไว้คุยกันในคราวหน้าครับสวัสดีครับ